สนับสนุนโดย TrueMove S สาม จี Plus และ Wi-Fi
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ Teen Terminal
Teen Terminal
กับบิวตี้รัตยาพรพักดีล้น
และซินธยนันท์ศักดิ์พดุกมลค่ะ
ทุกวันอังคารสี่โมงห้าสิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปเรียนทำอาหารกับเชฟที่ผ่านการแข่งขันระดับชาติ
โห
เป็นไงล่ะ ฝีมือเราต้องดีแน่ๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเอามาให้ชิมนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวซินจะพาไป burn แคลอรี่ก่อนโดยใช้กล้ามเนื้อแขน
โอเคค่ะ งั้นวันนี้จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปดูกันเลย แทนตอนนี้นะคะบิวตี้ก็ได้แปลงร่างเป็นเชฟสาวแสนสวยแล้วนะคะ เพื่อมาเรียนทำอาหารที่นี่ค่ะ โรงเรียนการอาหารนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะมาทำอาหารในวันนี้ให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะคะ รู้ไหมคะว่าเรียนแห่งนี้นะคะ เป็นแห่งแรกที่เข้าร่วมการแข่งขัน Thailand Culinary Academy นะคะ เพื่อผลิตเชฟฝีมือดีออกสู่การแข่งขันในต่างประเทศ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะที่อยู่ข้างๆบิวตี้ตอนนี้นะคะ ก็คืออาจารย์จารึกศรีอรุณนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการอาหารนะคะ โรงเรียนการเรือนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตแห่งนี้ค่ะ แล้วก็น้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน Thailand Culinary Academy ค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะ ค่ะ อาจารย์คะอยากจะทราบว่า วัตถุประสงค์หรือว่าจุดเริ่มต้นในการเข้าร่วมการแข่งขัน Thailand Culinary Academy เนี่ยคืออะไรคะ
เอ่อ Thailand Culinary Academy เนี่ยเราก่อตั้งมาประมาณ สาม ปีโดยเชฟวิลแมนลีอองนะครับที่เป็นชาวสิงคโปร์เราเห็น ศักยภาพเชฟก็เห็นศักยภาพของเด็กไทยที่ เชื่อว่าสามารถแข่งขันในต่างประเทศได้ เราก็เลยร่วมกันก่อตั้งขึ้นมากับอาจารย์หลาย ๆ ท่าน แล้วก็มีเชฟที่เป็นมืออาชีพด้วยนะครับโดยรุ่นแรก ๆ เราก็ได้น้องบาสคนนี้แหละครับเป็นรุ่นแรกสุดขืองเราเมื่อ
อ ม
สาม ปีที่แล้วที่เดินทางไปแข่งขันต่างประเทศนะครับแล้วก็ประสบชัยชนะ ชนะต่างชาติ ชนะตั้งหลายประเทศ โดยที่เราเองก็เหนือความคาดหมาย ยิ่งทำให้เชฟวิแมนเห็นว่าศักยภาพเราน่าจะไปได้ไกลขึ้น แล้วก็น่าจะเพิ่มโอกาสมากขึ้นนะครับ ก็นั่นเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรา เติบโตขึ้นทุกวันนี้
ค่ะหันมาถามพี่บาสดีกว่านะคะ พี่บาสมาเข้าร่วมทีมนี้ได้ยังไงคะ
อ่าคือเบื้องต้นของผมก็ก็คือนักศึกษาธรรมดาทั่วไปอะครับแล้วก็ได้ผ่านการแข่งขันภายในประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งใช่ไหมครับพอดีว่าเชฟวิแมนเป็นคนมา ดูแลในส่วนการแข่งต่างประเทศคือส่งเด็กไทยไปแข่งต่างประเทศเป็นทีมแรกนะครับแล้วก็ไปส่งไปแล้วก็กลับมาได้แชมป์เลยอ่ะฮะจากนั้นเชฟวิแมนก็คือได้ก่อตั้ง Academy ขึ้นมาก็ เริ่มมีการส่งเด็กแข่งขันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ไปกับกลุ่มกลุ่มนี้เรื่อยๆ คือ Academy นี่คือผลักดันเด็กไทยแล้วก็เชฟไทยหลายๆคนส่งเข้าไปถึงเวทีระดับโลกแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาก็เยอะครับ
ค่ะมาที่น้องเต็มกันดีกว่านะคะน้องเต็มมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ก็ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันนะครับก็ รู้สึกเอ่อ ว่าเราได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับก็ คิดว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเพื่อตัว Thailand Culinary Academy เองนะครับแล้วก็เป็นชื่อเสียงแก่ตัวเองแก่ คนรอบตัวเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เพื่อประเทศชาติของเราด้วยครับเพราะว่าเราก็มีธงชาติอยู่ที่หลังของเราอยู่แล้ว
แล้วก็พี่บาสนะคะมีการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันแต่ละครั้งยังไงบ้างคะ
เตรียมความพร้อมเหรอครับคือว่าเราเราจะมีกลุ่มของบอร์ดบริหารแล้วก็เชฟต่างๆครับแล้วก็มีความสามารถกันทุกคนแล้วก็ ก็จะมีการ training กันที่ที่ราชภัฏสวนดุสิตเนี่ยครับก็ซ้อมกันทุกวันอาทิตย์นะฮะประจำปีเนี่ยเรามีทุกวันอาทิตย์เราจะซ้อมกันตลอดหลายๆรายการก็จะซ้อมทุกวันอาทิตย์แล้วก็จะมีเชฟมาให้คำคอมเมนต์ชิมติชมหรือว่าแก้ไขปัญหาว่าเอออันนี้ดีนะอันนี้ไม่ดีนะหรือจะปรับยังไงให้มันเข้ากันแล้วมันน่าจะได้รางวัล
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้น้องๆนะคะช่วยแนะนำคนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเชฟบ้างนะคะเริ่มที่น้องเต็มก่อนเลยค่ะ
ก็สำหรับคนที่ตั้งใจนะครับจะเป็นเชฟก็คือส่วนหนึ่งเลยก็มีความ รักในการทำอาหารครับแล้วก็ เอ่อมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับที่จะทำต่อไปถึงว่าเราทำครั้งแรกอาจจะไม่ดีแต่ว่าเราก็ต้องพยายามพยายามต่อไปเรื่อยๆครับ
ส่วนตัวผมนะครับก็คือว่าบางทีความสามารถที่แท้จริงอ่ะบางทีไม่ต้องเก่งมากครับแต่มีความตั้งใจความมุ่งมานะนะครับและคนของกลุ่มเราเนี่ยก็จะผลักดันได้โดยโดยโดยที่ทำให้คุณเก่งได้บางคนอาจจะงงว่าเชฟวิแมนคือเขาเป็นคนสิงคโปร์ครับแต่หัวใจนี่เหมือนคนไทยมากเพราะว่าเขาผลักดันเด็กไทยหลายๆคนแล้วก็โอกาสที่หยิบยื่นขึ้นมาเนี่ยทาง Academy ที่ที่เป็นกลุ่มกลุ่มคนที่สร้างเชฟไทยขึ้นมาก็คือว่าอยากให้คนไทย มีชื่อเสียงบ้างไม่ใช่ว่าจะไปต้องเป็นคนต่างประเทศแล้วก็ไม่แค่สนับสนุนแค่เฉพาะเชฟไทยนะครับ อาหารไทยแล้วก็วัตถุดิบไทยต้องไปคู่กันด้วยไม่ใช่แค่แค่กลุ่มคนแค่นั้น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะอาจารย์จารึกศรีอรุณนะคะแล้วก็พี่บาสน้องเต็มนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะส่วนช่วงหน้านะคะจะมีอะไรน่าสนใจนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ผมมีความจำเป็นที่ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวให้ได้มากที่สุด โดยการไม่ใช้จ่ายเงินอย่างสิ้นเปลือง คำพูดประโยคสั้นๆนี้สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่รู้จักคุณค่าของเงิน น้องปากีรติสีม่วง นักเรียนโรงเรียนบ้านแหลมยาง อำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากพ่อไม่สบาย ทำให้ไม่สามารถทำงานเลี้ยงครอบครัวได้อย่างเต็มที่ ภาระผู้นำครอบครัวจึงตกอยู่ที่เด็กชายตัวเล็กๆ อย่างน้องปา โดยวัยเพียง เก้า ขวบ ที่ต้องรับจ้างร้อยพวงมาลัยดอกมะลิ รับจ้างตัดผักชี ให้พอมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งบางครั้งจำเป็นต้องขาดเรียน เพื่อไปรับจ้างในวันที่ไม่มีเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
สำหรับน้องปาหรือเด็กชายกีรติสีม่วงเนี่ย เขามีอายุเพียงเก้าขวบอยู่ปสาม แต่เป็นเด็กที่มีความกตัญญูแล้วยังกตเวทีคือตอบแทนสิ่งที่เด่นในคุณธรรมของเขาคือความรับผิดชอบ เขาต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการเรียนรับผิดชอบต่อหน้าที่ของความเป็นลูกที่ต้องดูแลพ่อเด็กอย่างนี้สมควรได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้สังคมได้รับรู้ว่าเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ยังรักษาไว้ซึ่งคุณธรรมได้
นอกจากต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแล้ว เรื่องการเรียนของน้องปาก็ไม่ทอดทิ้ง ถึงแม้ว่าจะต้องขาดเรียนบ่อยครั้ง แต่ก็ติดตามงานที่ครูมอบหมาย และพยายามทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ เรื่องราวของน้องปาอาจเป็นเพียงแค่แรงกระตุ้นเล็กๆ ที่จะช่วยจุดประกายความดี และยังคงมีอยู่ในสังคมไทยต่อไป
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ค่ะและตอนนี้นะคะซินพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กับบรรยากาศในงานที่แวดล้อมไปด้วยแสงอัญมณีแพรวพราวเลยแหละค่ะ เพราะที่นี่นะคะคืองาน Bangkok Gem and Jewelry Fair ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับต้นๆของโลกเลยล่ะค่ะ อยากจะดูแล้วใช่ไหมคะว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้างเผื่อซินนะคะจะไปซื้อสร้อยเพชรมาใส่กับเขาบ้างอะค่ะ <laughs> ตามซินมาเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ ภาพที่เห็นเหล่านี้นะคะ เป็นผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตเพาะช่างนั่นเองค่ะ และภาพเหล่านี้นะคะ เป็นผลงานการประกวดในโครงการ Thailand Young Designer Award ปี สองพันสิบสาม นั่นเองค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับดีไซเนอร์อนาคตไกลค่ะ กับนักศึกษาทั้ง สี่ ท่านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาดีกว่านะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองแล้วก็ผลงานที่ได้สร้างมา
สุธาสินี ชำนาญกุลนะคะสำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลนะคะ มีชื่อว่า Five Season ค่ะ
ค่ะ แล้วได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนเอ่ย
มาจากดอกจำปาลาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศลาวค่ะ
เราต้องแบบตอบโจทย์ยังไงเพื่อจะออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้
คืออย่างแรกก็คือเราคิดคอนเซปต์ก่อน คือคือเราได้ประเทศลาว
อ๋อ
เราก็รวบรวมความรู้หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับประเทศลาวพอหาข้อมูลได้ปุ๊บเราก็ค่อยมาเลือกว่าเราจะทำเป็นเครื่องประดับอะไร จะทำเป็นแหวนทำเป็นจี้ เป็นสร้อย
อ๋อคนต่อไปแนะนำตัวเลยดีกว่านะคะค่ะแนะนำเลยค่ะ
หรือว่าทำเป็นข้อมือค่ะ
ชื่อสาวิตรีทองสมบุญค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
แล้วน้องเมย์ผลงานชิ้นไหนเอ่ยผลงานจะเป็น
อ่าวใหญ่ค่ะ เป็นสร้อย
ให้น้องเมย์พูดถึงแรงบันดาลใจจากการทำสร้อยเอาใหญ่นี้หน่อยค่ะ
แรงบันดาลใจของชุดนี้นะคะ ได้มาจากชุดประจำชาติของเวียดนาม แล้วก็หมวกประจำชาติของเวียดนาม
ค่ะคนต่อไปแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อธนิตาเทพหนูนะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ
ค่ะเป็นเจ้าของผลงานชิ้นไหนเอ่ย
เป็นปิ่นปักผมชื่อผลงานนะคะ ทับหลังเขมรค่ะ หนูก็ไปศึกษาสถาปัตยกรรมของประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งก็สวยงามและมีเอกลักษณ์ หนูก็เลือกลวดลายที่เป็นทับหลังอะค่ะ มาใช้เป็นปิ่นปักผมแล้วก็ประดับพลอยค่ะ
ค่ะเราไปดูคนสุดท้ายเลยดีกว่านะคะเป็นชายเพียงหนึ่งเดียวในสามสาวด้วยล่ะค่ะ
ผมสันติสวัสดิ์ศรีนะครับ ชื่อผลงานคือชื่อ Helix Ring นะครับ
ค่ะแล้วผลงานที่สองล่ะคะ
ผลงานที่สองนี้ชื่อลายกนกครับ งานแรกนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของประเทศสิงคโปร์นะครับ ที่มีโครงสร้างคล้ายกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์นะครับ ส่วนผลงานที่สองนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของลายกนกครับผม
ในอนาคตเนี่ยเราจะได้อะไรจากการประกวดครั้งนี้
ก็เป็นเสมือนใบเบิกทางที่ให้อนาคตของเรามีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา แล้วก็ มีความมั่นคงในชีวิต
และก็ก้าวหน้าทางด้านการงานด้วยใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักศึกษาดีไซเนอร์ทั้งสี่ท่านเลยนะคะที่มาบอกเรื่องราวดีๆจากโครงการประกวดในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับอีกท่านหนึ่งผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเรานักศึกษานั่นเองค่ะอาจารย์สุทันอนุรักษ์ค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาเครื่องโลหะและรูปพรรณอัญมณีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับผม
โจทย์ที่ได้รับมานั้นนะคะ อาจารย์ได้มีการแนะนำแนะแนวทางนักศึกษายังไงคะกับการออกแบบเครื่องประดับอะคะ
เราได้โจทย์ของบางกอกมาแล้วเนี่ยสมาคมอัญมณีและเครื่องประดับอีกสองปีเราจะเข้าสมาคมอาเซียนแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าของแต่ละประเทศสิบประเทศเนี่ยมีความโดดเด่นยังไงมีวัฒนธรรมยังไงเกี่ยวกับการออกแบบเราก็เอาของจุดจุดเด่นของแต่ละประเทศมาออกแบบเอาสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์วัฒนธรรมเขาดอกไม้ประจำชาติของเขามาออกแบบ
ให้อาจารย์บอกถึงความรู้สึกกับโครงการ Thailand Young Designer Award ครั้ง สองพันสิบสาม นี้ค่ะว่ามีประโยชน์อย่างไรต่อนักศึกษาภาควิชาแบบนี้ค่ะ
เป็นโอกาสเด็กนักศึกษาใหม่ๆที่จบขึ้นมาอยู่ในวงการจิวเวลรี่เนี่ยว่าจะได้รู้ว่าการออกแบบดีไซน์ที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าความเป็นไปได้อยู่ตรงจุดไหนบ้างเราจะต้องบอกสื่อตรงนั้นเราดูเรื่องแบบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเด็กสามารถทำได้แล้วก็ผลิตได้จริงตรงนั้นแหละวัตถุประสงค์พอเราจะส่งเด็กเข้าวงการจิวเวลรี่เนี่ยเด็กก็จะรับโจทย์จากผู้ประกอบการในการทำงานออกแบบเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็สมาคมอาเซียนก็จะเข้ามาถ้าเหมือนว่าแต่ละประเทศก็เข้ามาเรื่องการดีไซน์เนี่ยเด็กเราก็สามารถที่จะรองรับของอาเซียนได้ด้วยครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุทันอนุรักษ์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้และแนะแนวแนวทาง
เมื่อเร็วๆนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้จัดโครงการประกวดเพลงพื้นบ้านระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาครั้งที่ แปด ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สืบทอดเพลงพื้นบ้านและเผยแพร่ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อกระตุ้นให้เยาวชนไทยเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมต่อไป
อยากจะให้น้องๆนะครับเยาวชนได้มีโอกาสสืบทอดสืบสานเพลงพื้นบ้านนะครับรวมทั้งเป็นเวทีให้กับการแสดงของน้องๆได้มีโอกาสนะครับสืบสานปัญญาเพลงพื้นบ้านนะครับของครูเพลงของเรา
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาประกวด แล้วขอขอบคุณโครงการครั้งนี้นะคะ และอยากให้มีโครงการที่ดีๆ มีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดโลกกว้างสัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนเตรียมนายฮ้อย ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โรงเรียนที่ไม่เหมือนโรงเรียนที่ใดในโลก เพราะไม่มีโต๊ะ ไม่มีหนังสือ ไม่มีกระดานดำ มีแต่เพียงกระต๊อบหลังเล็กๆ ที่เปิดสอนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ โดยมีผืนป่า แหล่งน้ำ และเป็นห้องเรียนที่กว้างใหญ่สำหรับนักเรียนตั้งแต่วัยเตาะแตะจนถึงวัยรุ่น
วัตถุประสงค์ของการสร้างโรงเรียนเตรียมในฮ้อยที่เกิดขึ้นท่ามกลางงานวิจัยเนี่ยเพื่อที่จะนำภูมิปัญญาที่มีอยู่เนี่ย ให้สะท้อนไปถึงลูกถึงหลาน เพื่อที่จะให้พัฒนารักษาตรงนี้ไว้น้องๆจะได้เรียนเรื่องว่า วัวควายเนี่ยเป็นแรงงานกว่ากว่าข้าวแต่ละเม็ดจะได้มาเราได้มาจากแรงงานควายในอดีตน้องๆได้เรียนเรื่องการหาอยู่หากินในป่าบุงป่าทามหาปลาหาเห็ดหาหอยหาหน่อไม้หาผักพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองน้องๆได้รู้จักอนุรักษ์ฟื้นฟูในการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน
พอได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาเรียนรู้ก็ทำให้เรารู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันมีคุณค่าแล้วก็มันสำคัญกับชีวิตเราค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีหรือว่าหายไปไม่มีคนอนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ประชาชนหรือว่าคนที่อยู่ใกล้พื้นที่ทรัพยากรตรงนี้ค่ะ ได้รับความเดือดร้อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ในท้องถิ่นหรือว่าอยู่ในชุมชนนะคะ ที่มีโอกาสได้เข้าไปใช้ประโยชน์จากป่าหรือว่าทรัพยากรตรงนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูมันไว้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เรานะคะ ที่ต้องพึ่งพามันยังมีสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างนะคะ ต้องพึ่งพามันเหมือนกันกับเราค่ะ
การสืบทอดภูมิปัญญาของคนสามรุ่น จากผู้อาวุโสสู่คนรุ่นหนุ่มสาวและเด็กๆ เป็นการร่วมกันถักทอเครือข่าย การอนุรักษ์ให้ทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าพูดถึงงานศิลปะเพื่อนๆหลายคนคงนึกถึงงานศิลปะต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นวีนัส ภาพโมนาลิซา หรือรูปปั้นเดวิดเป็นส่วนใหญ่ แต่ใครเลยจะรู้ว่างานศิลปะไทยของเรานั้นเป็นที่ยอมรับ และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพเขียน เครื่องเบญจรงค์ ตู้ไม้ ปูนปั้น ไม้แกะสลัก และอีกมากมาย ล้วนได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสมงานศิลปะ ที่ยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาล เพื่อให้ได้มาซึ่งการครอบครองงานศิลปะเหล่านี้
เริ่มต้นจากที่ตัวเองเรียนอาร์ตก่อนนะคะ แล้วก็พอเรียนจบอาร์ตมาเนี่ยก็ ไป ไป ไปทำงานก็คือไปเขียนภาพไปอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่อะรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ใช่ แล้วก็มาเจอ มาเจองานอยู่ชิ้นหนึ่งก็คืองานงานแกะสลักหินทรายอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออชอบแล้วมันเป็นอยู่มันอยู่ที่อยุธยาค่ะแล้วเราก็เห็นมาตั้งแต่เล็กๆเราก็เลยอยากจะมาทำทางนี้เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วรู้สึกว่าอยากจะมีสินค้าที่เป็นของตัวเองสักชิ้นหนึ่งก็เลย ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีตอนนั้นคิดอยู่พักหนึ่งว่าแต่เราชอบงานไทยๆอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราทำงานกับโรงแรมมาเยอะแล้วโรงแรมเนี่ยเขาต้องการมือจับประตูที่แบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่มีหาซื้อไม่ได้แล้วเราเราก็เป็นคนรับรับทำให้เขาเราก็เลยมีความคิดว่าถ้าเป็นบ้านลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อสักคู่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ คงคงหาซื้อไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำเนี่ยเขาก็คงจะซื้อคู่เดียวได้ถ้าเกิดไปไปสั่งทำมันทำไม่ได้ก็เลยคิดจะทำมือจับประตูขึ้นมาเป็นสไตล์ไทยๆจริงๆผลงานนี้ภาคภูมิใจทุกชิ้นเลยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำทุกชิ้นให้กับทุกๆที่ที่ที่เราได้ทำงานแต่ว่างานที่ท้าทายแล้วยากที่สุดก็คือคงจะเป็นงาน สร้าง ของคุณวิกรมอะนะคะเขาเรียกอมตะคาสเซิลอะค่ะตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยเราเราเราเรียนอย่างเดียวเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า จบออกมาแล้วเราจะไปทางไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งเดียวที่พี่จะบอกได้ก็คือว่า ถ้าเรามั่นใจว่าเราชอบตรงนี้จริงๆ และเราก็พยายามที่จะเดินอยู่ในในในสิ่งที่เราเรารักเราชอบเนี่ยวันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จอะค่ะ
งานศิลปะไม่มีขอบเขต ไม่มีเส้นแบ่ง และไม่มีกฎข้อบังคับตายตัว ขึ้นอยู่กับความชอบ และความพึงพอใจในตัวศิลปินเป็นส่วนใหญ่ ส่วนศิลปินที่รังสรรค์งานทางด้านศิลปะ ก็มักจะแสดงผลงานหรือชิ้นงานออกมาให้เห็น เพื่อบ่งบอกถึงตัวตน และสิ่งเร้ารอบตัว ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชนชาติตนเอง
ฉันแทนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่อาหารที่เราไปทำมา วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ ร้านสวยๆ The Anna Restaurant Art and Gallery นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆ แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ในรายการ Teen Terminal ทุกวันอังคาร
Teen Terminal
สี่โมงห้าสิบห้านาทีค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ